ใครที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ เราจะมาเปิดไพ่ทายดวงกันค่ะ ดวงทั่วไปของคุณช่วงนี้จะเป็นอย่างไร จากวันนี้ถึงวันที่ 20 ตุลาคมนะ 2564 นะคะ ไพ่จะบอกสิ่งใดกับคุณ ค่ะ คุณจะมีโชค ไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะหนึ่งเหรียญในมือเห็นไหมคะ คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาดูคลิปนี้อยู่นะคุณก็จะกำลังจะมีลาภลอยค่ะ จะได้มากแค่ไหนอยู่ตามวาสนาของคุณเลยนะคะ ได้ตามบุญตามวาสนาของคุณเลยค่ะ โชคดีจังเลย ใครเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ จะมีโชคมีลาภกันเด้อ จะเป็นลาภลอยนะคะ อ่ะใบนี้อะไร ค่ะ Nine of Pentacle Nine of Pentacle 9เหรียญ9เหรียญจะได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ นะมีโอกาสที่จะซื้อแบบซื้อบ้านหรือว่าซื้อรถคันใหม่ได้เลยสำหรับโชคในครั้งนี้ของคุณนะคะ วิทำไมโชคดีจังเลยอะ เราไม่ได้เซตไพ่ไว้นะคะ เราสับกันแบบสดๆ แล้วก็ดึงออกมาเลยค่ะ ไพ่ใบนี้จะบอกสิ่งใดกับคุณ Six of Wands หกไม้เท้านะคะหกไม้เท้านี่หมายถึงว่านะการงานที่คุณทำอยู่นะคะมีโอกาสจะประสบความสำเร็จไหมมีโอกาสจะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาหน่อย เวลาที่ยืดยาวนานนิดนึงแต่ยังไงก็ตามสำเร็จได้แน่นอนนะคะงานที่คุณทำอยู่งานอะไรเอ่ยนะคะทำให้ดีที่สุดค่ะไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ Queen of Wands นะคะ ราชินีไม้เท้านะการงานที่คุณทำอยู่ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีงานทำหางานทำอยู่ คุณจะได้งานที่ดีค่ะ ไพ่ใบนี้ นะคะไพ่ใบนี้เป็น เด็กถือเหรียญค่ะได้แต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะเด็กถือเหรียญนะบอกว่านะการเงินของคุณคุณจะมีกินมีใช้แล้วคุณก็จะมีนะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเด็กนะแต่คุณก็มีใช้จ่ายแบบผ่านฉลุยเลย แล้วถ้าคุณมีลูกนะคะมีลูกมีหลานลูกหลานของคุณนะคะเป็นเด็กผิวขาวเขาจะเป็นเด็กดีเป็นอภิชาติบุตรของคุณเลยทีเดียว ค่ะไพ่ใบนี้นะคะ Six of Swords หกดาบนะหกดาบนะบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอุปสรรคและเป็นปัญหาเข้ามาในชีวิตนะในช่วงนี้หากว่าแก้ไขแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เป็นผลนะคะมันยังติดตะกุกตะกักอยู่งั้นนะคะ ขอให้ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ปล่อยวางมันไปนะคะ แล้วมันทำบุญทำกุศล คิดดีทำดี พูดดี แล้วสิ่งดีๆ จะมาช่วยผลักดันให้ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะให้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีของมันเองนะคะ ฝากกดแชร์กดใจ แบ่งพลังบวกให้กับเพื่อนๆ